สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบพ้อกับอันกินไปแซ่บไปคือเก่าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า บ่มีหยังดอกจ้า พ้อหน้าเป็นกินจ้า <laughs> มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้หยัง มาสิพามาเติมไขมันจ้ะพี่น้อง หมูสามชั้นตุ๋นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นแผ่นเลยจ้ะพี่น้องจ้า เป็นแผ่นเป็นเส้นเลยจ้ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง มาเติมไขมันให้ร่างกายพี่น้องจ้า มาจ้ะ ก่อนสิมากินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์น้องไอในเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังแรงใจกันต่อๆไปเนาะพี่น้อง มา เป็นจั่งใดหมู่เจ้าอยู่ทางอันต่างประเทศเป็นจั่งใด สบายดีบ่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าว ข้าวอันคาบแรกข่อยเด้นี่พี่น้อง พี่น้องป้องปาย ข้าวคาบแรก มากินข้าวนำกันพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง อันบ่มีหยังดอกจ้ะ มีกระเทียม มีพริก แล้วก็มีผักชีต้นหอม ผักสลัดจ้ะ มีข้าวเปล่านะจ๊ะ มาจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ นี่จ้ะ ไขมันล้วนๆค่ะ มากินนำกันพี่น้อง โมมก่อน ข้าว พริกขี้หนู กระเทียม โมมจ้ะ แซ่บคักพี่น้อง มาเลย มากินหอมกัน หิวข้าว ตุ๋นเปื่อยๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แซ่บ กินแล้วก็ไปเบิร์นออกแล้วพี่น้อง เพราะว่า หมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่มน้ำหนัก มามามาพี่น้อง กระเทียม น้ำ ราดลงไป พริกขี้หนูค่ะ หนวดมันลงไป ตอนใหญ่ๆพี่น้อง โพดโพ โอ้ หลายอย่างห่าง เปื่อยดีดีพี่น้อง แซ่บ แซ่บจ้ะ โดนๆกินเทื่อเด้อพี่น้อง จะกินดุ เพราะว่าหยังจ้ะ ไขมันเพิ่ม นี่จ้ะ หนัง พี่น้อง ป้องปาย เปื่อยคัก แซ่บแซ่บ กระเทียมพี่น้อง กระเทียมข่อยหล่น แซ่บจ้ะ อร่อย มันหมูหนังล้วนๆ จ้ะ หิวข้าวหลายพี่น้อง แซ่บคักจ้ะพี่น้อง กินบ่ดีพี่น้อง หมูสามชั้นซื้อมาโลกว่าค่ะ ชิ้นบักใหญ่พี่น้อง อิ่มพอดีข้าวถ้วยหนึ่ง หมูชิ้นหนึ่งประมาณครึ่งโล แซ่บจ้ะ พี่น้องจ๋า อิ่มพอดีจ้ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เขามาให้ กำลังใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เขามาติดตามและรับชมเนาะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆไปคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ มีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกคนเนาะจ้ะพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้ทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะ สมหวังร่ำรวยนะคะงวดนี้ก็ขอให้ถูกหวยถูกเบอร์กันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ร่ำร่ำรวยๆกันเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าละจ้ะพี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังแรงใจให้กินไปแซ่บไปแฟนเพจมันได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ